แฟนคลับบางคนนะครับได้เชื่อว่าในอนาคตอันใกล้นี้เนี่ยสาวๆ Blackpink แต่ละคนนะครับอาจจะถูกขนานนามว่าตัวแม่ของ วาย จี แน่นอน ซึ่งในตอนนี้เนี่ยแอดมินก็ว่าน่าจะเรียกได้แล้วนะครับ ส่วนตัวลิซ่านั้นนะครับ เธอนั้นเนี่ยก็มาทำลายสถิติวงการ K-POP อีกแล้ว และลิซ่านั้นกลายเป็น เอ็ม วี นะครับของศิลปินเดี่ยวที่มียอดไลค์ถึง สิบห้า ล้านไลค์เนี่ยเร็วที่สุดนะครับ รวมไปถึงศิลปินต่างชาติศิลปินอินเตอร์เธอก็ทำลายสถิติได้เช่นกัน สวัสดีนะครับทุกคนก็มาเริ่มกันที่สาวๆ Blackpink กันเลยนะครับ ที่ในตอนนี้เนี่ยอายุวงนะครับจะเข้า หก ปีแล้ว เพราะว่าการฉลองครบรอบ ห้า ปีของ Blackpink นะครับก็ผ่านมา ห้า เดือน ก็ถ้าใครจำได้กันเนี่ยก็จะเป็นโปรเจกต์ สี่บวกหนึ่งนะครับ เป็นโปรเจกต์ที่เรียกได้ว่าเหล่า Blink นะครับหาตังค์มาเปย์สี่สาว Blackpink เนี่ยจนเหนื่อยกันเลยทีเดียว ทาง วาย จี เนี่ยแทบไม่มีคอนเทนต์ฟรีเลยนะครับสำหรับโปรเจกต์นั้น นั่นแหละครับด้วยอายุวงที่เพิ่มมากขึ้นเนี่ยตัววงนะครับก็มีความโตมากขึ้นด้วย สมาชิก member แต่ละคนนะครับก็เติบโตจากวันที่เดบิวต์เนี่ยมา ห้า ปีกว่าแล้ว ก็เลยทำให้แฟนๆหลายคนมั่นใจนะครับว่าวง Blackpink เนี่ยจะถูกเรียกว่าเป็นวงตัวแม่ของ วาย จี นะครับในเร็วๆนี้ เพราะว่าอายุวงนะครับก็อยู่ในวงการมานาน สมาชิกแต่ละคนเนี่ยก็มีชื่อเสียงในวงการมานานแล้วเช่นกันนะครับ หรืออาจจะไม่ใช่ในอนาคตนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็สามารถเรียกได้แล้ว เพราะถึงแม้ว่าพวกเธอนะครับจะไม่ได้ทำงานร่วมกันเป็นวง แทบจะทั้งตลอดปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานี้เลยนะครับ แต่กลับกลายเป็นว่าพวกเธอเนี่ยสำเร็จในงานด้านศิลปินเดี่ยวนะครับทุกคน ไม่ว่าการไปเป็นแม่ค้านะครับหรือว่าการไปเป็นนักแสดง หรือการออกโซโล่นะครับสำหรับ สอง คนในปีนี้ แต่ก็ไม่ได้ทำให้วง Blackpink นะครับกระแสหายไปเลย ในงานปลายปีเนี่ยก็มีรางวัลเต็มเลยนะครับสำหรับ Blackpink เพราะฉะนั้นเราก็มั่นใจได้เลยนะครับว่าในตอนนี้เนี่ยเราสามารถเรียกวง Blackpink ว่าตัวแม่ของ วาย จี หรือว่าตัวแม่ของวงการ K-POP ได้แน่นอน ยิ่งพอระยะเวลาผ่านไปนะครับความขลังเนี่ยก็น่าจะเพิ่มขึ้นด้วย มาต่อกันที่ลิซ่านะครับกับสถิติใหม่ใน YouTube อีกแล้ว ซึ่งในไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี้เนี่ยเธอนั้นนะครับได้ทำประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้วงการ K-POP รวมไปถึงศิลปินต่างชาติทั่วโลกเลยนะครับกับการที่ เอ็ม วี ของเธอเนี่ยมียอดกดถูกใจเนี่ยหรือว่ายอดกดไลค์นะครับถึง สิบห้า ล้านทำได้เร็วที่สุดนะครับในประวัติศาสตร์ของ YouTube ในฐานะ Solo Artist นะครับหรือว่าศิลปินเดี่ยว นี่เลยนะครับคือสถิติต่างๆที่ลิซ่าเนี่ยสามารถนำขึ้นมาได้นะครับ อันดับหนึ่งก็ได้แก่ เอ็ม วี เพลงลลิสานะครับของ Lisa Blackpink เธอนั้นใช้เวลาไปทั้งหมด สี่ เดือนกับ สี่ วันนะครับในการถึง สิบห้า ล้านไลค์ และด้วยระยะเวลาอันสั้นนี้นะครับทำให้ลิซ่าเนี่ยสามารถคว้าอันดับที่ หนึ่ง ไปได้ ในขณะเดียวกันในวงการ K-POP นะครับลิซ่าเนี่ยก็เป็นศิลปินเดี่ยวหญิงคนแรกนะครับใน K-POP เป็นคนแรกและคนเดียวที่มียอดไลค์ถึง สิบห้า ล้านไลค์นะครับใน เอ็ม วี ของตัวเอง แอดมินก็ขอแสดงความยินดีกับลิซ่ามากๆเลยนะครับ ซึ่งก็คาดว่าสถิติของลิซ่าเนี่ยก็ยังไม่หมดแค่นี้แน่นอนนะครับ ยังคงนับไปเรื่อยๆ เพราะดูแล้วเนี่ยกระแสของลิซ่านั้นยังสามารถไปต่อได้ยาวๆจริงๆ สำหรับเรื่องสุดท้ายนั้นแอดมินก็เคยบอกแล้วนะครับว่าในต้นปีเนี่ยเป็นเวลาที่สำคัญมากเลยสำหรับสี่สาว Blackpink เพราะว่าในช่วงนี้นะครับจะเป็นช่วงวันเกิดของพวกเธอเนี่ยรัวๆเลย แน่นอนว่าพวกเราเนี่ยก็ผ่านวันที่สามนะครับหรือวันเกิดของพี่จีซูมาแล้ว และหลังจากนั้นต่อมานะครับในวันพรุ่งนี้เนี่ยก็จะเป็นวันเกิดของพี่รองอย่าง Jennie เหมือนกัน ก็จะเป็นวันเกิดอายุครบ ยี่สิบหก ปีนะครับสำหรับ Jennie ในวันนี้เนี่ยแฟนๆก็เริ่มที่จะเตรียม Happy Birthday กันแล้วนะครับ โอเคนะครับ ก็จบลงไปแล้วสำหรับคลิปนี้ เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้แอดมินด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ